สวัสดีเด็กนักเรียนระดับชั้นป.4 ทุกคนนะคะมาเจอครูก้อยในรอบบ่ายในสัปดาห์ที่ 12 นี้นะคะมาเรียนเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและการพัฒนาการของมนุษย์ในดินแดนไทย นะคะเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับแหล่งชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะในชุมชนสมัยหินเก่ากับชุมชนสมัยหินใหม่ในแต่ละภาคนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่แหล่งชุมชนนะคะสมัยสำริด นะคะมีความแตกต่างอย่างไรนะคะเราไปดูกันชุมชนสมัยสำริดนะคะจะมีการพัฒนามาจากสมัยหินใหม่นะคะความเจริญก้าวหน้าทางด้านการนำโลหะ และที่นี้คือโลหะที่ผสมด้วยสำริดนะคะมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะอาทิเช่นขวานมีดหอกหม้อและขันนะคะ ไปต่อเลยค่ะ ทีนี้ ชุมชนสมัยสำริดนะที่เราค้นพบนะคะทางภาคเหนือเราก็จะพบเครื่องมือเครื่องใช้สำริดในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดน่าน นะคะส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหลักฐานที่เราพบนะคะในการใช้เพาะปลูกเช่นการเลี้ยงสัตว์การนำภาชนะดินเผานะคะการทอผ้าโดยพบใยของผ้าที่ทำมาจากใยกัญชาและการทำสำริดในหลายพื้นที่เช่นที่บ้านเชียงอำเภอหนองหานนะคะบ้านนาดีจังหวัดอุดรราชธานีบ้านโนนนกทาอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น นะคะต่อไปเป็นหลักฐานที่ค้นพบในภาคกลางนะคะร่องรอยนะคะที่ บ้านเก่าและบ้านดอนตาเพชรอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีนะคะบ้านโคกพนม ดีจังหวัดชลบุรีและก็จังหวัดลพบุรี นะคะ ก็เป็นการค้นพบร่องรอยชุมชนนะคะสมัย สำริดที่บ้านเก่านะคะส่วนภาคใต้นะคะเราค้นพบร่องรอยของชุมชนนะคะบริเวณอ่าวริมทะเลที่จังหวัดสงขลาจังหวัดกระบี่จังหวัดพังงาส่วนมีการค้นพบขวานหินขัดนะคะหม้อดินเผานะคะแล้วก็กรองมโหระทึกที่คล้ายกับชุมชนอื่นนอกดินแดนไทยนะคะอันนี้เป็นเกี่ยวกับการค้นพบนะคะ หลักฐานเกี่ยวกับชุมชนสมัยสำริดนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ชุมชนนะคะอีกหนึ่งชุมชนนะคะก็คือชุมชนสมัยเหล็กมีความแตกต่างอย่างไรกับยุคสมัยสำริดชุมชนสมัยเหล็กเนี่ยจะเป็นชุมชนเกษตรขนาดใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาเลยค่ะแล้วก็นำเหล็กเนี่ยมาหลอม ใช้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ซึ่งการหลอมเหล็กเนี่ยใช่ไหมเครื่องเหล็กก็จะมีความทนทานมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะการจากนั้นก็มีการอะไรคะหักล้างถางป่าและการเพาะปลูกที่ง่ายขึ้นนะคะเป็นการพัฒนาของชุมชนสมัยเหล็ก ทีนี้หลักฐานของการค้นพบนะคะถ้าเป็นบริเวณภาคเหนือเราจะพบเครื่องมือเหล็กและโครงกระดูกของมนุษย์สมัยเหล็กตามชุมชนโบราณในลุ่มแม่น้ำต่างๆในเขตจังหวัดลำพูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนน่านนะส่วนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเราค้นพบหลักฐานเกี่ยวกับชุมชนสมัยเหล็กก็คือ พบหลักฐานเกี่ยวกับการเพาะปลูกในการเลี้ยงสัตว์การทำภาชนะดินเผาการทอผ้าในหลายพื้นที่เช่นที่บ้านเชียงอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี นะคะส่วนภาคกลางเราพบร่องรอยของชุมชนที่มีการใช้เหล็กและการร่องรอยของการถลุงเหล็กที่บ้านดอนตาเพชรอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ที่บ้านหลุมข้าวนะคะเนินมะกอกอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีนะคะส่วนในภาคใต้นะคะเรา ค้นพบร่องรอยชุมชนในสมัยเหล็กที่บริเวณอำเภอ คลองท่อมจังหวัดกระบี่นอกจากนี้ยังค้นพบที่จังหวัดพังงาและจังหวัดสงขลาอีกด้วย นะคะอันนี้ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะของชุมชนสมัยเหล็ก นะคะเอาละค่ะทีนี้คุณครูจะสรุปนะคะชุมชนก่อนประวัติศาสตร์จะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมาเป็นระยะระยะนะคะตั้งแต่สมัยหินเก่ามนุษย์จะมีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆใช่ไหมคะ ไม่ได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ ถาวรใช่ไหมคะเขาจะอาศัยอยู่ตามถ้ำตามเพิงผา การประกอบอาชีพของเขานะคะเลี้ยงชีพด้วยการเก็บของป่าการล่าสัตว์และการใช้หินใช่ไหมยุคหินเก่าเนี่ยเขาจะใช้หินในการเป็นเครื่องมือนะคะเพื่อหาอาหารและการล่าสัตว์นะคะสมัยหินเก่า นะคะ ต่อไปเป็น ในสมัยหินใหม่จนถึงสมัยสำริดมนุษย์จะเริ่มรู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะแล้วมีการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเป็นระเบียบแบบแผนและดำเนินชีวิตมากขึ้นแล้วก็มีพิธีกรรมในการฝังศพการทำลวดลายลงในภาชนะเครื่องปั้นดินเผาและรู้จักนำโลหะเช่นโลหะสำริดเหล็กมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และมีการติดต่อกับชุมชนอื่น นะ ละค่ะ ทีนี้ชุมชนในแต่ละแห่งเขาจะมีการพัฒนาแตกต่างกันเช่นชุมชนที่ใช้เครื่องมือเหล็กก็จะมีการพัฒนามากกว่าชุมชนที่ไม่ได้ใช้เครื่องมือเหล็กใช่ไหมคะ ชุมชนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็จะมีการติดต่อกับชุมชนภายนอกใช่ไหมคะสมัยหลังมีโครงกระดูกมนุษย์ฝังอยู่เนี่ยจึงอาจเป็นไปได้ว่าแหล่งโบราณคดีหลายๆแห่งเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะแต่ถ้าพบของที่มาจากต่างแดนแสดงว่าเรามีการติดต่อสื่อสารกับชุมชนภายนอกทำให้เราได้รับวิธีการหรือการทำหรือมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าเครื่องของเครื่องใช้จากชุมชนต่างถิ่นมากยิ่งขึ้น นะคะ นี่คือการพัฒนาของชุมชนค่ะทีนี้ ชุมชนท้องถิ่นนะคะได้รับการ ความเจริญจากภายนอกมากยิ่งขึ้นก็จะมีการพัฒนาความก้าวหน้าด้านต่างๆใช่ไหมคะดูจากอายุหลักฐานนะคะแสดงว่าชุมชนบ้านเชียงนะคะยกตัวอย่าง จังหวัดอุดรธานีนะคะที่ใช้สำริดก่อนที่อื่นๆนะคะต่อมาก็ใช้เครื่องมือสำริดเนี่ยได้กระจายไปอย่างชุมชนใกล้เคียงจึงสันนิษฐานว่าชุมชนอื่นๆเนี่ยได้รับ การใช้สำริดจากชุมชนบ้านเชียงและแสดงถึงความก้าวหน้าในการดำรงชีวิต นะคะเอาละค่ะ ทีนี้ไปดูต่อเลยว่า เรามีใบงานอะไรให้กับนักเรียนในกิจกรรมใบงานที่2นะคะจะคล้ายๆกับใบงานที่1ก็คือให้นักเรียนสรุปความรู้เกี่ยวกับการตั้งถิ่นฐานและการดำรงชีวิตของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ในช่วงของชุมชนสมัยสำริดในแต่ละภาคนะคะนักเรียนก็สรุปมาว่าภาคเหนือค้นพบหลักฐานอะไรบ้างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ด้านขวามือก็จะเป็น บทสรุปของชุมชนสมัยเหล็กในแต่ละภาคว่าค้นพบหลักฐานอะไรบ้างภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ คงพอจะเข้าใจไหมคะนักเรียน นะคะถ้าเข้าใจแล้วก็ ตั้งใจทำใบงานนะคะแล้วย้อนดูคลิป นะคะการสอนของคุณครูนะคะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายนักเรียนทุกคนค่ะ